สะอาดอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ สุดนี่ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดินผ่านไปเลยครับ เด็กคน วิ่งตามไปดู อิจฉาความสุขของมนุษย์
อืม
งงไหม
งงมาก
งงป่ะ
ใช่
งงมาก
ยังงงดูคลิป เดี๋ยวจะหายงงเอง
จริงป่ะจริง
คุณจะเจอ ผี อิจฉา
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะ
เปิดดูเลย
คลิปนี้ถูกถ่ายไว้ได้ ในขณะที่คุณแม่กำลังถ่ายอิริยาบถน่ารักของลูกๆ ในวันงานเลี้ยงฉลอง และในขณะที่เด็กๆกำลังมีความสุขกันอยู่นั้น ก็ดูเหมือนว่ามีคนอยากมาร่วมสนุกกับพวกเขาด้วย
ใสสะอาดอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ สุดนี่
อืม
งงไหม
งงมาก
งงป่ะ
ใช่
งงมาก
ยังงงดูคลิป เดี๋ยวจะหายงงเอง
จริงป่ะจริงป่ะ
คุณจะเจอ ผี อิจฉา
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะ
เปิดดูเลย
คลิปนี้ถูกถ่ายไว้ได้ ในขณะที่คุณแม่กำลังถ่ายอิริยาบถน่ารักของลูกๆ ในวันงานเลี้ยงฉลอง และในขณะที่เด็กๆกำลังมีความสุขกันอยู่นั้น ก็ดูเหมือนว่ามีคนอยากมาร่วมสนุกกับพวกเขาด้วย
ใสสะอาดอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ สุดนี่ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดินผ่านไปเลยครับ เด็กคน วิ่งตามไปดู